สวัสดีครับท่านผู้ชม ปรียานุช ปานประดับ ชื่อเล่นนุช เกิดเมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหก ส่วนสูงที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร การศึกษา จบการศึกษาจากโรงเรียนสาธิตปทุมวัน จากนั้นเธอก็ได้ทุนไปเรียนที่ประเทศรัสเซียอยู่สองปี จบปริญญาตรีนิติศาสตร์บัณฑิตที่มหาวิทยาลัยศรีปทุม การประกวดนางงาม เข้าสู่วงการนางงามโดยการเข้าประกวด Miss Thailand World ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก แต่ได้แค่ สิบ คนรอบสุดท้าย โดยมีแสงระวี อัศวรักษ์ครองมงกุฎในปีนั้น ต่อมาอีกสองปี ปรียานุชก็ได้เข้าร่วมประกวดนางสาวไทย ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เธอได้รองอันดับที่หนึ่ง สุภรัตนันท์พันชุจิตได้รองอันดับที่สอง พรทิพย์ นาคหิรัญกนกได้ตำแหน่งนางสาวไทยในครั้งนี้ ต่อมาคุณพรทิพย์ก็ได้เป็นตัวแทนไปประกวดนางงามจักรวาลปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด และคุณพรทิพย์ก็ได้รับตำแหน่งนางงามจักรวาลนะครับ ปรียานุชได้รับคัดเลือกให้เป็นตัวแทนสาวไทยไปประกวด Miss Asia Pacific ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด มีการเก็บตัวที่ประเทศฟิลิปปินส์และประกวดที่ฮ่องกง ในตอนแรกช่องสามจะส่งกรองทองรัตตะวัน รองอันดับที่หนึ่ง Miss Thailand World ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด สำหรับกรองทองรัตตะวัน ในเวลาต่อมาเธอก็ได้เป็นนางแบบขึ้นปกให้กับเพนทาวภาษาไทย ฉบับปฐมฤกษ์ก็เป็นเหตุการณ์ที่ชิงไหวชิงพริบกันเลยทีเดียวนะครับระหว่างช่องเจ็ดและช่องสามในที่สุดช่องเจ็ดได้ขอสิทธิ์กลับคืนมาได้ เนื่องจากคุณปรียานุชเป็นรองนางสาวไทยต่อเนื่องด้วยหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับ ช่องเจ็ดก็ได้ส่งคุณปรียานุชเข้าประกวด ในช่วงเก็บตัวที่ประเทศฟิลิปปินส์ก็มีการเก็บคะแนนไปด้วยคุณปรียานุชได้รับรางวัลสองรางวัลคือ นางงามที่มีบุคลิกภาพดีเยี่ยมและขวัญใจช่างภาพ และยังได้เป็นตัวเก่งที่จะได้รับมงกุฎอีกด้วย ในการประกวดที่ฮ่องกงรอบสุดท้ายคุณปรียานุชประเดิมตำแหน่ง แรกของการถ่ายทอดสดก็คือชุดประจำชาติยอดเยี่ยมนะครับ เธอได้ไปครอง และในที่สุดเธอก็ได้รับการประกาศชื่อเป็นผู้ได้รับตำแหน่ง มิสเอเชีย ปี หนึ่งพันเก้า ร้อยแปดสิบแปด และก็มีรองจากเธออีกสี่คน คุณปรียานุชเป็นสาวไทยคนที่สอง ที่ได้รับตำแหน่งมิสเอเชียแปซิฟิกนะครับ หลังจากหมดวาระในตำแหน่งมิสเอเชียแล้วเธอก็ได้รับการเชิญแล้วก็ชวนให้ มาเป็นนักแสดง และก็ยังครองความเป็นสาวโสดอยู่ระยะหนึ่ง ต่อมาก็ได้คบหากับพระเอกชื่อดังในภาพยนตร์เรื่อง ใต้ฟ้าสีคราม ซึ่งเป็นทั้งพระเอกแล้วก็เป็นทั้งผู้กำกับภาพยนตร์ ทั้งสองไม่มีบุตรด้วยกันนะครับ เนื่องจากคุณปรียานุชมีปัญหาทางด้านสุขภาพ นั่นก็คือคุณปรียานุชต้องเผชิญกับโรคร้าย กว่า ยี่สิบ โรค เธอต้องผ่านการผ่าตัดถึง เจ็ด ครั้ง ถึงกับต้องนั่งวินแชร์เป็นเวลานานถึง สอง ปีนะครับ ในปัจจุบันนี้เธอสามารถที่จะเดินได้แล้วนะครับ ประวัติการแสดงละคร เริ่มแสดงละครและมีผลงานออกมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เรื่องแรกที่เธอแสดงนั่นก็คือปราสาทมืด ช่องเจ็ด ผลงานที่เด่นเช่นเรื่องกนกลายโบตาน คือหัตถาครองพิภพ เพลิงพระนาง ละครเรื่องล่าสุดที่แสดงคือเรื่องสาบพระเพลง ช่องสาม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก หลังจากนั้นเธอก็มีอาการป่วยด้วยโรคต่างๆ เธอจึงหยุดการแสดงไปนะครับ รวมผลงานละครที่เธอแสดงจำนวน กว่า ยี่สิบสาม เรื่อง ผลงานทางด้านโฆษณา เช่น แชมพูแฟซ่า ผงซักฟอกแฟบ อนามัย วิสเปอร์ ผลงานทางด้านการจัดละคร เป็นผู้จัดละครโทรทัศน์และผู้บริหารบริษัทเป่าจิ้งจง จำกัด เจ้าของบทประพันธ์ละครเรื่องดัง เช่น เก็บแผ่นดิน เมืองดารา บทเพลงต่างๆ เช่น ผ้าฟ้า ล้อมดาว พยัคฆ์ร้ายหัวใจจิ๋ว สายน้ำสามชีวิต วิมานมังกร เก็บรักมาบูชา ดินเนื้อทอง ดอกไม้ใต้เมฆ ฟ้าฟ้าคีรีดาว เป็นต้น ผลงานทางด้านการเขียนหนังสือ หนึ่ง ไปเก็บแผ่นดินที่สิ้นชาติ สอง เมืองดารา สาม รักชีวิตปรียานุช ปานประดับ สี่ เมื่อเวรกรรมไล่ล่าดาราดัง ห้า สมการนี้หรือคือปาฏิหาริย์ รางวัลที่ได้รับ หนึ่ง โทรทัศน์ทองคำ ดารานำหญิงดีเด่น จากเรื่องสงครามเงิน ปี สองพันห้ ห้าร้อยสามสิบสอง สอง รางวัลเมขลา ผู้แสดงนำหญิงดีเด่น จากเรื่องคือหัตถาครองพิภพ สาม ศิลปินส่งเสริมสังคมและวัฒนธรรมดีเด่น รางวัลคเนศมยุเรศวรทองคำ นอกจากได้รับรางวัลดังกล่าวแล้ว เธอยังถูกคัดเลือก เพื่อที่จะเป็นตัวแทนเข้าชิง รับรางวัลถึงเจ็ดครั้งด้วยกัน แต่ไม่ได้รับรางวัล ขอบคุณที่ติดตามช่องพาเจริญ สวัสดีครับ